JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคอมพิวเตอร์กันนะ สำหรับวันนี้เรื่องที่ครูแมมจะสอนคือเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในคอมพิวเตอร์ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้ลองทำไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจยังทำถูกทำผิดอยู่ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวครูแพมจะพามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเมื่อเปิดเทอมเด็กๆจะได้มาใช้คอมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะได้ทำกิจกรรมนะคะ สนุกเยอะแยะมากมายทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยัง อ้าวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแพมจะขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
ไม่มีชีวิตนอกบ้าน
เด็กๆเห็นหน้าจอครูแพมหรือยังคะ
สำรวจสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนอกบ้าน
เห็นแล้วใช่ไหม สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต
ตกแต่งสวน
เด็กๆสังเกตหน้าจอใช่ไหมคะ
สำรวจสิ่งมีชีวิต
ให้เอาเมาส์นะคะไปชี้ที่ไหนนะ
สำรวจ สำรวจสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนอกบ้าน
เด็กๆเห็นต้นแอปเปิลไหมคะ เห็นครูแพมเอาเมาส์ไปชี้ที่ต้นแอปเปิลนะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง เด็กๆจำได้ไหมว่า คลิกกดกี่ครั้งลูก คลิกกดกี่ครั้ง คลิกกดหนึ่งครั้ง แต่ถ้า double click ให้กดสองครั้งนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ต้นแอปเปิลหนึ่งครั้ง
น้องๆใช้แว่นขยายและสำรวจชีวิตนอกบ้านไม่มีชีวิตสิคะ
มีชีวิต ไม่มีชีวิตนอกบ้าน
เด็กๆ เราเอาเมาส์ครูแพมจะเอาแว่นขยายนะคะ ไปกดตรงไหนดีนะ เริ่มที่พระอาทิตย์ดีไหม พระอาทิตย์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ ใครตอบครูแพมได้บ้างนะ พระอาทิตย์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะครูแพมเอาแว่นขยายนะคะ ไปกดที่พระอาทิตย์นะคะ
พระอาทิตย์เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
พระอาทิตย์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตครูแพมลองมาที่วัวบ้าง วัวเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ มีชีวิตไหม วัวนะคะ เขากินหญ้า เขากินอาหารแสดงว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
วัว เป็นสิ่งมีชีวิต
ลำธาร
เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
ก้อนหินเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
แม่น้ำ
ลำธารแม่น้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
ดอกไม้
ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ดอกไม้ หุ่นไล่กาเด็กๆรู้จักหุ่นไล่กาไหมคะ หุ่นไล่กาไว้ทำอะไรนะ เด็กๆคะ บางต่างจังหวัดนะคะหรือว่าสถานที่เขาปลูกพืชนะคะหรือปลูกข้าวนะคะทำสวนทำไร่เนี่ยเขาจะมีหุ่นไล่กาเด็กๆรู้ไหมว่าหุ่นไล่กาไว้ทำอะไร เขาเอาไว้ไล่นกนะคะเพื่อว่าไม่ให้นกเนี่ย
น้องๆใช้แว่นขยายสำรวจสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิคะ
มากินอาหารนะคะมากินข้าวมากินผลผลิตที่เกษตรกรปลูกไว้นะคะดังนั้นเขาจึงมีหุ่นไล่กานะคะไว้ไล่นกนะคะไล่สิ่งของไล่สัตว์ที่จะมากินผลผลิตของเรานั่นเองต่อไป นก
นกเป็นสิ่งมีชีวิต
นกเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไป กบ
กบบนใบบัวเป็นสิ่งมีชีวิต
ต้นไม้
ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไป อะไรดีนะ หมดหรือยังคะ
ต้นไม้ เป็นสิ่งมีชีวิต
อ้าวเมื่อกี้เด็กๆได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรนะที่เป็นสิ่งมีชีวิตเมื่อกี้ที่ครูแพมเอาแว่นขยายไปส่องดูมีอะไรบ้างคะที่เป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง เด็กๆช่วยกันตอบหน่อยมีอะไรบ้างคะ มีต้นไม้ มีวัว มีนก มีดอกไม้ใช่ไหมคะอะไรเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคะ มีอะไรบ้าง
น้องๆ ใช้แว่นขยายสำรวจสิ่งมีชีวิตและ
มีพระอาทิตย์มีก้อนหินมีลำธารใช่ไหมคะที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตต่อไปครูแพมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมแล้วนะ
คะ
เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณครูแพมทำด้วยนะคะไป เลย
คลิกเลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
เด็กๆดูสิคะว่า สิ่งไหนนะเป็นสิ่งมีชีวิตก้อนหินนกหรือรองเท้าคะเด็กๆช่วยครูแพมหน่อย
คลิกเลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
อันไหนมีชีวิตอ่ะเปิดไมค์ตอบได้ค่ะเด็กๆอันไหนมีชีวิตนะ
ตอบ
ก้อนหิน
นก
นกหรือว่ารองเท้าคะ
นก
มืออย่าไปกำเมาส์ตลอดเวลาสนุก
ครับ
นก
พูดดังๆอืม
นี่นก
พูดดังๆค่ะ
เนี่ยแบบนี้ไปดีกว่า
ไม่ไปกูเดี๋ยวยังไม่มาหนู
เออไม่ใช่ครูหญิงครูแพม
กู
คุณครูแพม
ไปจะไม่มาหนูโดย
เด็กๆช่วยครูแพมหน่อย
กูไปดู
โอ้โห
อะไรคะ ไก่ใช่ไหมไก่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 
สิคะ
ได้ดาวมา2ดวงแล้วนะ ต่อไป สิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตคะดอกไม้พัดลมหรือว่าก้อนเมฆ
คลิกเลือกสิ่ง
อะไรลูกอันไหนเป็นสิ่งมีชีวิต
ลูก
ดอกไม้ เก่งมากเลยดอกไม้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิต
ดอกไม้
ต่อไปสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตคะ
เสื้อ
นะคะผีเสื้อหรือว่าลำธาร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ เก่งมากเลยค่ะผีเสื้อนะคะโอ้โหได้ดาวมา4ดวงแล้วนะ ต่อไปมีบัว มีดินแล้วก็มีแก้วน้ำสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตคะ
บัว
บัวเก่งมากเลยนะคะ บัว
วัว
ต่อไป มีพระอาทิตย์มีต้นหญ้านะคะแล้วก็มีจักรยานอันไหนเป็นสิ่งมีชีวิตลูก
อาทิตย์
ใช่ไหมนะครูแพมลองกดได้ไหมคะ เอ่ย ตอบผิดนะคะพระอาทิตย์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตดังนั้น ตอบอะไรดีคะ
อะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกจักรยานเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
ไม่
ไม่ดังนั้นเหลืออะไร
เลือกสิ่งที่มีชีวิต
เหลืออะไรคะ
ว่า
ต้นหญ้านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นหญ้าเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ใช่ไหมคะเขาสามารถตายได้ด้วยถ้าเกิดเขาไม่มีน้ำหรือแสงแดดคอยให้อาหารเขานั่นเองเด็กๆเคยเห็นต้นหญ้าตายไหมคะ แสดงว่าเขามีชีวิตไหมลูกแสดงว่าเขามีชีวิตเขาถึงตายได้ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะสิ่งที่มีชีวิตก็คือต้นหญ้านั่นเอง
ต้นหญ้า
ต่อไปสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตคะต้นไม้ จักรยานหรือว่ากระเป๋า
คลิกเลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
ต้นไม้ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ เรามีดาวกี่ดวงแล้วเนี่ย
ต้นไม้
1 2 3 4 5 6โอ้โหมีดาวตั้ง6ดวงแล้วนะ ต่อไปสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตคะ ดินสอ ลูกบอลหรือว่าใบบัว
ใบบัวมีชีวิต
ใบบัวนะคะมีเพื่อนตอบเก่งมากเลย
ใบบัว
บัวก็เพื่อนเพื่อนนะเพื่อน
ต่อไปมีหุ่นไล่กามีกบอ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 บแล้วก็มี โอ่งน้ำนะคะ มีโอ่งเด็กๆว่า
เลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
สิ่งไหนเป็นสิ่ง มีชีวิตคะ หุ่นไล่กาหรือเปล่านะ
กบ
กบนั่นเอง
กบ
ต่อไป มีนาฬิกา มีก้อนหินแล้วก็มีหมูอุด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 
หมอ
อะไรลูก
เลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
โอ้โห
ชีวิตค่ะ
คิปเปอร์มีแว่นขยายมาส่องด้วยคิปเปอร์ อันไหนคะลูกสิ่งไหนคือสิ่งมีชีวิตคะ
หมอ
สิ่งไหนคือสิ่งมีชีวิต
ค่ะที่มีชีวิตสิคะ
หมูนั่นเองนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่าเขาต้องกินอาหารใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่กินอาหารเขา จะโตไหมลูก ถ้าคนเราไม่กินอาหารก็จะตายนะคะดังนั้นหมูเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
เล็กเลือกสิ่งที่มีชีวิตสิคะ
นั่น
โอ้โห เก่งมากเลยนะคะเด็กๆทำภารกิจผ่านแล้วนะคะต่อไปนะคะครูแพมจะพาเด็กๆมาระบายสี เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมยา
พร้อมแล้ว
สิ่งมีชีวิต
พร้อมไหมคะ
และไม่มี
พร้อมแล้วค่ะ
ตกแต่งสวน
ต่อไปนะคะ
แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ
ครูแพมจะพาเด็กๆไประบายสีแล้วนะครั้งที่แล้วเด็กๆระบายสีไม่ครบนะคะ
บ้าน
เดี๋ยววันนี้ครูแพมจะพาระบายสี
มีหนังสือ
มีค่ะคุณครูให้น้องเค้กวาดภาพธรรมชาติค่ะจะวาดยังไงดีคะ
ลม
ก็วาดภาพธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเราสิจ๊ะ เช่น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านของเราไง
เด็กๆบ้านเด็กๆเนี่ยมีอะไรที่เป็นธรรมชาติบ้างคะ มีอะไรบ้างลูกบ้านใครมีบ้านใครมีต้นไม้บ้าง บ้านใครมีต้นไม้บ้างคะโอ้โหมีทุกคนเลยเอาบ้านใครเลี้ยงสัตว์บ้านใครมีแมวบ้านใครมีสุนัขบ้านใครเลี้ยงนกเลี้ยงไหมคะ โอ้โหมีนะคะ เด็กๆเวลาเราเลี้ยงสัตว์เราต้องให้อาหารเขาไหมคะ ให้ใช่ไหมกระต่ายกินอะไรลูกกระต่ายกินอะไร
กิน
กินแครอท
กระต่ายกินอะไร
แครอท
<laughs> กระต่ายกินแครอทสุนัขกินอะไรคะ
กินอะไร
รักกิ
ไป สุนัขกินอะไรลูก
นกระ
กินอาหารใช่ไหมสุนัขเขาก็จะมีอาหารของเขานะคะสัตว์บางคนนะคะโรงเรียนเรามีสัตว์อะไรบ้างเด็กๆรู้เด็กๆเคยเห็นไหมลูก โรงเรียนเรามีสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆ
เต่า
มีเต่า มีอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆโรงเรียนเรา ไออีกัวน่าตัวใหญ่ๆอยู่ในกรงใช่ไหมคะมีอะไรอีก
ตะบิตบิตหนูเนนะ
ที่โรงเรียนมีอะไรคะ
มีอะไรอีกคะ
มีกูจีน่า
มีอีกัวน่านะคะอีกัวน่ามีอะไรอีก
หัวหน้าไปแล้ว
มีเต่ามีอีกัวน่ามีอะไรอีก
พึ่ง
กระต่ายป่ะ
กระจาย
กระอะไรกระอะไร rabbit มี rabbit ด้วย
กระจาย
มี rabbit ด้วย rabbit คืออะไรคะ กระต่ายมีแมวนะคะ เด็กๆเห็นกรงสัตว์ของเด็กๆไหมหน้าห้องเด็กๆเด็กๆเห็นใช่ไหมคะจะมีกรงสัตว์อยู่ใช่ไหมมีอีกัวน่ามีเต่า มีกระต่ายใช่ไหมคะมีแมวด้วยนะคะมีปลา
แบบว่า
นะคะ เด็กๆเห็นใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวครูแพมจะพาเด็กๆเนี่ยมาระบายสีนะคะเด็กๆสังเกตนะคะเด็กๆดูที่หน้าจอครูแพมนะลูกนะ ตรงนี้นะคะด้านล่างนะคะจะมีรูปให้เราทั้งหมด6รูปนะคะมีรูปอะไรบ้างเด็กๆมาดู มีรูปแม่น้ำมีรูปดอกไม้ทุ่งดอกไม้ มีทะเล มีแม่น้ำที่มีเรือนะคะ มีบ้าน มีอะไรอีกมีสวนใช่ไหมคะมีฟาร์มนะคะทีนี้เด็กๆดูนะคะในหน้าของครูแพมเนี่ยจะมีอยู่สองหน้าหน้าที่หนึ่งคือหน้าสิ่งมีชีวิตและหน้าที่สองสีฟ้า
ไม่มีชีวิต
คือสิ่งไม่มีชีวิต อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะเด็กๆเด็กๆสามารถนำสติกเกอร์เนี่ย
สิ่งมีชีวิต
มาใส่ ใน เด็กๆสามารถนำสติกเกอร์นะคะมาวางได้นะคะใน รูปภาพของเราได้ด้วยนะคะอย่างครูแพม เลือกรูปฟาร์มฟาร์มมีอะไรบ้างลูกฟาร์มต้องเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมดังนั้นในฟาร์มมีอะไรบ้างมีวัวแล้วมีอะไรอีก วัวแล้วมีอะไรอีกคะ
เต่า
มีไก่ไหมมีไก่ไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีไก่ มีไก่มีอะไรอีก มีหมูอูดอูด นะคะมีอะไรอีกคะ มี เต่าอ้าวเต่าใช่ไหมเต่าเต่าโอ้โห เต่า โอ้โหเต็มไปหมดเลยครูแพมเอานกด้วยนกมาวางไว้ข้างบนนกโหนกอยู่บนหลังคา แล้วต่อไปครูแพมจะพาเด็กๆระบายสีแล้วนะเด็กๆพร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะวิธีระบายสีนะคะเด็กๆจะต้องเอาเมาส์นะคะไปคลิกที่พู่กันก่อนนะคะคลิกที่พู่กันแล้วเราจะได้แบบนี้มานะคะจากตอนแรกนะคะจะเป็นรูปมือนะคะพอเราเอามือเนี่ยไปชี้ที่ พู่กันแล้วกดหนึ่งครั้งคลิกหนึ่งครั้งเราจะได้พู่กันมา หลังคาสีอะไรเด็กๆดูที่รูปด้านล่างสิคะหลังคาสีอะไรคะ หลังคาบ้านด้านล่างสีน้ำตาลใช่ไหมครูแพมไปเลือกสีน้ำตาลก่อนนะ ปั๊บครูแพมระบายหลังคาเสร็จแล้วต่อไปก้อนเมฆสี ก้อนเมฆสีอะไรเอ่ย ก้อนเมฆสีขาวครูแพมไปเลือกสีขาวแล้วครูแพมก็ระบายก้อนเมฆ ก้อนเมฆเป็นสีขาวท้องฟ้าสีอะไรคะ ท้องฟ้าสีอะไร ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ เล้า ไว้เก็บสิ่งของเป็นสีอะไรลูกเอาสีอะไรดี สีอะไรดีคะ แพมขอเลือกสีแดงได้ไหม ไปสีแดง ประตูก็สีแดงด้วย ต่อไปหลังคานะคะบ้านหลังนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ต้นไม้สี ทางเดินสีทางเดินนะคะ ต้นไม้สีอะไรนะ ต้นไม้สีเขียว อ๋อ ถ้าเกิดครูแพมอยากเปลี่ยนสีนี่เด็กๆก็ถ้าเกิดครูแพมอยากเปลี่ยนสีครูแพมก็เอาพู่กันนะคะไปจุ่มสีแล้วก็ระบายทับได้เลยนะคะ เหมือนไหมคะเด็กๆเหมือนไหม เหมือนในรูปไหมคะ เหมือนเลยใช่ไหมคะมีเป็ดด้วยครูแพมเอาเป็ดด้วย กับตับตาบ
สิ่งไม่มีชีวิต
เอารั้วด้วยครูแพมขอเลือกรั้วก่อน ครูแพมเลือกรั้วก่อนครูแพมใส่รั้วได้ไหม ครูแพมเอารั้วมาวาง อู้ ใส่อะไรอีกมีรั้วแล้วมีรถเฮ้ยมีรถ นี่รถไว้ขนอาหารไปให้สัตว์นะคะมีอะไรอีกนะ มีม้านั่งด้วยคุณแพมเอาโต๊ะนั่งมาวาง โอ้โหโต๊ะใหญ่เกิน เปลี่ยนโต๊ะได้ไหม โอ้ย เมื่อกี้คุณแพมไปเขอไปกดอะไรมานะ
สิ่งมีชีวิต
ปึ๊บนะคะเด็กๆมีรูปเยอะมากเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันที่โรงเรียนเดี๋ยวครูแพมจะพาเด็กๆทำวันนี้เราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเด็กๆสังเกตสิคะว่าที่บ้านนักเรียนเนี่ยอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง มีอะไรบ้างคะ คนเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ คนเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เอ้ยเรากินอาหารเปล่าเรากินอาหารไหมคะ เราต้องกินอาหารใช่ไหมดังนั้นสิ่งมีชีวิตนะคะจะต้องรับประทานอาหารนั่นเองอะไรบ้างนะที่รับประทานอาหารบ้าง นก สัตว์ต่างๆนะคะแม้กระทั่งเรานะคะที่เป็นคนนะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตต้นไม้ ดอกไม้ นะคะและสิ่งไม่มีชีวิต รอบตัวนักเรียนมีอะไรบ้างประตูเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ประตูบ้านเราเป็นสิ่งมีชีวิตไหมลูก เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะแล้วรถล่ะรถยนต์เป็นสิ่งมีชีวิตไหม รถยนต์เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะรถยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตบ้านก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะเรามาเจอกันที่โรงเรียนเดี๋ยวครูแพมจะให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ นี่เด็กๆช่วยครูแพมระบายสีทะเลได้ไหมคะ ทะเลน้ำทะเลเป็นสีอะไรคะเด็กๆ น้ำทะเลเป็นสีเขียวใช่ไหมใช่ไหมคะ น้ำทะเลเป็นสีเขียวถูกต้องไหมคะครูแพมระบายแล้วนะไม่มีใครตอบครูแพมระบายทะเลเป็นสีเขียวแล้วนะโอ้โห ใครกล้าลงเล่นน้ำทะเลบ้างเนี่ยกล้าไหมคะ โอ
คนเดีย้ว
ยน้ำทะเลเป็นสีฟ้า
ครูแพมตีพูด
ต้นไม้สีอะไรเอ่ย
น้ำ
อุ้ย หาดทราย ต้นไม้สีน้ำตาล ใบมะพร้าวสีอะไรลูกใบมะพร้าวต้นมะพร้าวต้องมีใบสีอะไร สีเขียว
สีเขียว
เก่งมากเลยสีเขียวสีเขียวก็มีเยอะเลยภูเขาสี เขียวเหมือนกันแต่คุณแพมขอใช้สีฟ้าได้ไหม ต่อไปมีปลาดาวด้วยปลาดาว
ปลาสี
มีห่วงยางด้วย
ม่วง
ผมว่าสีอะไร
ของเราสีแก่
ดอกไม้
เนี่ย
ดอกไม้สีชมพู
ดอกไม้สีชมพูเหรอโอเคคิปเปอร์บอกว่าคิปเปอร์ขอดอกไม้สีชมพู นี่ <laughs> ลูกมะพร้าวสีอะไรคะลูกมะพร้าว
เมื่อ เลย
มะพร้าวสีน้ำตาล
มะพร้าวแก่จะเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าเกิดมะพร้าวอ่อนนะคะมะพร้าวที่เขายังไม่แก่ค่ะเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีปลาดาวด้วยอีกตัวหนึ่งคุณแพมเห็นปลาดาวอีกตัวหนึ่งนี่ไง คุณแพมเห็นท้องฟ้าด้วยก้อนเมฆเป็นสีอะไรเด็กๆเวลาเด็กๆมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆเป็นสีอะไร
ก็ แต่ก็ไม่
เห็นก้อนเมฆเป็น
ขาวแล้วอ่ะ
อืมแล้วต้องใส่ไหม
ก้อนเมฆเป็นสีขาวเอาคุณแพมใส่ก้อนเมฆเป็นสีขาว
มันเติมใส่ได้
ว้าย <laughs> ครูแพมเผลอระบายก้อนเมฆเป็นสีฟ้านี่ไง ก้อนเมฆนะคะบางทีก็เป็นสีขาวบางทีก็เป็นสีฟ้านะคะ บนท้องฟ้านะคะก็จะบางทีเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เราเรียกว่าท้องฟ้าเพราะอะไรเพราะท้องฟ้าจะมีสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปเด็กๆจำได้ไหมคะ
ใช่ไหมก็บอกคุณครู
เด็กๆครูแพมถามหน่อยแม่น้ำมหาสมุทรเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตไหมลูก
ไหม
ทะเลเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่สัตว์ในทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
อ๋อ มีสีสัตว์
เป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลมีอะไรบ้างคะ
ลูก มี
ในทะเลมีอะไรบ้าง มีกุ้ง มีปู มีหอยมีปลาหมึกด้วยปลาหมึก ปลาหมึกมีอะไรอีกปลาดาวปลาวาฬปลาฉลาม มีปลาฉลามมีอะไรอีก มีปะการัง
แล้วก็มีตัว
โอ้มีปลาโลมาด้วยนะคะ ในทะเลก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะคะหาดทรายเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่บนหาดทรายมีสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างเช่นอะไรเอ่ยเด็กๆเคยเห็นปูเดินบนหาดทรายไหม ปูเขาจะเดินบนหาดทรายมีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะภูเขาต้นไม้บนภูเขาเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ดินบนภูเขาเป็นสิ่งมีชีวิตไหมลูก ไม่มีนะคะ ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
บอกป้าไปเลย
เด็กๆดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะว่าเราเด็กๆสังเกตไหมทำไมคุณพ่อคุณแม่ชอบรดน้ำต้นไม้จังเลย เพราะอะไรเพราะต้นไม้เนี่ยเขาดูดน้ำนะคะเพื่อไปเลี้ยงกิ่งก้านใบของเขานะคะให้เขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตและไม่ตายนะคะถ้าเกิดสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องให้อาหารเขานะคะเขาก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ให้น้ำเขานะคะเขาก็จะตายนั่นเองอย่างห่วงยางเนี่ยครูแพมให้ป้อนข้าวเขาได้ไหมลูกครูแพมไปป้อนข้าวห่วงยางได้ไหม เขากินไหมคะ เขาไม่ กินเพราะอะไรเพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่ถ้าเกิดครูแพมไปรดน้ำต้นมะพร้าวเนี่ยต้นมะพร้าวดูดน้ำไหมลูก ดูดนะคะ เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเอาน้ำไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบนั่นเอง เอาครูแพมรดน้ำต้นไม้เห็นไหมเด็กๆสังเกตนะคะ สิ่งไหนที่มีชีวิตเนี่ยเราจะต้องให้อาหารเขาแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตเราไม่ต้องให้อาหาร เด็กๆอย่าสับสนนะอ้าวแล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่เอาน้ำไปราดรถล่ะ ไปฉีดรถล่ะ เพราะอะไรเราไม่ได้ให้อาหารรถนะลูกเราแค่ทำความสะอาดรถใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ เด็กๆเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ซักเสื้อผ้าเสื้อผ้าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมลูก ไม่มีนะคะ แต่เราแค่เอาน้ำนะคะ ไปซักเสื้อผ้าไปทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวคาบหน้านะคะครูแพมเนี่ยมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ลองทำด้วยนะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดเรียนเราเจอกันวันไหนคะ วันไหนอาทิตย์หน้าเราเจอกันวันพุธใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันวันพุธนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกัน นะคะ เด็กๆวันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรและไม่มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูแพมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ชั่วโมงหน้านะคะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on the colorful day.